สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับ วันนี้ก็มี Digital Vernier Caliper ตัวใหม่นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นยี่ห้อ Asimeto นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าได้ รับมาจาก Asimeto Thailand นะครับ ก็ส่งมาให้ลองใช้ลองรีวิวดูให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ในมือนะครับ เป็นซีรีส์ 307 นะครับ รหัส 30756-3 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 0.01 นะครับ แล้วก็ ค่า Error นะครับ อยู่ที่ 0.02 ที่ยอมรับได้นะครับ ตัวนี้ โอเค เป็นแบรนด์จากฝั่งยุโรปนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นที่บ้านเรานักนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย หน้าตาก็แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าก็มีปุ่มปิดเปิด มีปุ่ม ABS มีปุ่ม0นะก็คือ Set Origin นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปลี่ยนหน่วยนะครับ เป็นหน่วยนิ้วกับมิลลิเมตรได้นะครับ นี่นะครับ ตามนี้ใช้แบตเป็น CR 2032 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าด้านท้ายก็จะมีเขียนว่า ABS นะครับ ซึ่ง ABS เนี่ยไม่ใช่แปลว่า เวอร์เนียตัวนี้ใช้พลาสติก ABS นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เขาเป็น Absolute Vernier Caliper นะครับ ก็เป็นเวอร์เนียที่เรียกว่าพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ตรงไหนนะครับ เราเปิดใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราปิดเปิดใหม่นะครับ เขาก็จะจำค่าศูนย์ไว้เสมอนะครับ คือจุดเริ่มต้นตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลื่อนไปตรงนี้เราปิดเปิดใหม่นะครับ แล้วตรงนี้กลายเป็นศูนย์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ จะแม่นยำแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราหยิบมาปุ๊บพร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ speed ในการใช้งานนะครับ เขาบอกว่าเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว error นะครับ เลื่อนเข้าออกได้เลยนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมเข้าออกก็ศูนย์นะครับ 155.59 นะครับ 0 155.59 เห็นไหมครับ ตรงเป๊ะนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ เลื่อนเร็ว ได้ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันนะครับ เป็น increment นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมด ABS อยู่นะครับ ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนเราวัดได้หมดนะครับ แต่ฟังก์ชัน increment เนี่ย มันจะมีประโยชน์นะครับ ในส่วนของ อย่างเช่นเราจะวัดสอบเทียบชิ้นงานหลาย ๆ ชิ้นนะครับ สมมติว่าตัวนี้ละกันนะครับ ผมจะเทียบนะครับ เรา วัดได้ 16.00 ใช่ไหมครับ จากนั้นเรากดปุ่ม ABS นะครับ ค่ามันจะกลายเป็น 0.00 จากนั้นเราเอาชิ้นที่ 2 นะครับ มาวัดเทียบ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะวัดจากจุดเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นลบ 0.02 แปลว่าชิ้นนี้เล็กกว่าชิ้นแรกแค่ 0.02 นะครับ แล้วถ้าเรามีหลาย ๆ ชิ้นเราก็วัดเทียบได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีฟีเจอร์นี้เราก็ต้องมาเซตศูนย์ที่ตำแหน่งนี้ แล้วเวลาเรากลับไปใช้ปกติเราก็ต้องไปเซตศูนย์ที่จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ต้อง นี่เรากดปุ่ม ABS ปุ๊บ มันก็กลับไป การใช้งานแบบปกติได้ แบบนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นเวอร์เนียร์ที่ใช้งานค่อนข้าง ดีนะครับแน่นดีแน่นดี แล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะครับ ไม่โหดร้ายมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูได้นะครับที่ Asimeto Thailand นะครับ ให้ลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็สามารถดูใน Shopee ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับเวอร์เนียร์ตัวนี้ ก็เดี๋ยว ขอลองใช้ก่อนเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้มาประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ลองใช้ยังไม่หนำใจ เดี๋ยวลองใช้ไปยาวๆ แล้ว มารีวิวกันอีกทีว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ มี อุปกรณ์ของ Asimeto อีกหลายตัวนะครับ จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็มาดูงานนะครับ เผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ จะได้ ลองดูนะครับ เห็นกันชัดๆ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามมานะครับ เดี๋ยว ช่วยตอบให้ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ